ซื้อบ้านมือสองยังไงไม่ให้ถูกโกง หัวข้อแรกเนี่ย มีขอแนะนำว่าที่ของเราเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนเวียนคืนหรือเปล่า อันนี้เราเช็คได้นะคะ มิกแนะนำว่าให้เช็คเลย เช็คได้ที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ หรือกรมทางหลวงในเขตที่สังกัดนั้นๆ หรือสำนักงานเขต ในเขตนั้นๆนะคะ เราสามารถเช็คได้ อันนี้มิกขอแนะนำให้ทุกคนเช็คก่อนนะคะ หัวข้อที่สองคือให้ดูเกี่ยวกับการก่อสร้างของบ้านที่เราจะซื้อนะคะ ดูยังไงการสร้างบ้านนี้ถูกต้องตามแบบที่สร้างหรือไม่นะคะ แล้วก็ในกรณีที่มีต่อเติม ต่อเติมตรงตามที่ขออนุญาตหรือเปล่า สามารถไปเช็คได้ที่การโยธานะคะ หรือกองช่างเทศบาล มิกแนะนำว่าทุกท่านควรจะเช็คตรงนี้ ข้อสามเนี่ย
นะคะ
มิกแนะนำว่าให้ลูกค้าควรเช็คเกี่ยวกับสาธารณูปโภค เช่น ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ทุกอย่างนะคะ ที่ใช้อยู่ภายใต้บ้านหลังนี้ เช็คได้ที่สำนักงานเขตนะคะ ว่าเจ้าของเดิมมีการค้างชำระหนี้หรือเปล่า เพราะมันอาจจะเกิดการเรียกเก็บย้อนหลังเป็นค่าปรับ มาที่เราได้ มาถึงที่ข้อสี่กันแล้วนะคะ มิกแนะนำให้ตรวจสภาพบ้านค่ะ สภาพบ้านก็คือการดูโครงสร้างนะคะ โครงสร้างของเสา แล้วก็คานรับน้ำหนักนะคะ การดูเสาเสาของบ้านกับคานรับน้ำหนักเนี่ยเราต้องดูว่า เอ้ย มัน มันตั้งฉากไหมนะคะ เพราะว่าตัวเสาเนี่ยมันเป็นการค้ำจุนของบ้านเราเนาะ ส่วนคานรับน้ำหนักมันก็คือการรับน้ำหนัก ในตัวบ้านที่เป็นชั้นสอง เช็คให้ละเอียดเลย ดูรอยร้าวของเสา ตัวผนังคอนกรีตด้านในค่ะ ว่ามีรอยร้าวไหม อันนี้แนะนำว่าให้ดูให้ชัดเจนนะคะ เนื่องจากโครงสร้างบ้านและเสากับคานเนี่ย หลังจากที่เราดูสองอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ตรวจสอบดูรอยร้าวด้วยนะคะ ว่าตามกำแพงตามมุมของห้องหรืออะไรเงี้ยมีรอยร้าวไหมนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่มิกอยากให้ทุกท่านเนี่ยควรจะเช็คด้วยนะคะ ในตอนที่ไปดูเลือกซื้อบ้านนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ หัวข้อที่ห้าเนี่ยมิกอยากให้เช็คเกี่ยวกับ น้ำไฟนะคะ ว่ามันยังใช้งานได้ปกติหรือไม่นะคะ มีรอยน้ำรั่วหรือเปล่า ให้เปิดก๊อกน้ำทุกก๊อกในบ้านนะคะ เช็คให้หมดเลย เช็คได้เลยค่ะ เราขอเจ้าของบ้านเช็คเลยว่ามีรอยรั่วซึมไหม ตามผนังมีบวมไหมนะคะ มีคราบของน้ำหรือเปล่า ถ้าหากมีคราบน้ำให้สงสัยได้เลยว่าตรงนี้มีจุดเลือดซึมแน่นอนนะคะ แล้วหลังจากที่เช็คระบบน้ำแล้วเนี่ย เราก็มาเช็คเรื่องระบบไฟด้วย อันนี้ก็สำคัญ ให้เช็คว่าไฟยังใช้งานได้ปกติอยู่ไหมนะคะ แล้วก็มีไฟรั่วหรือเปล่า หากเรามีทีมงานหรือคนรู้จักที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านะคะ สามารถชวนเขาไปช่วยเราดูได้นะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องความปลอดภัยของเราล้วนๆเลยนะคะ มิกขอแนะนำไว้เลย ครบแล้วทั้งห้าข้อนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ คุณก็จะได้บ้านที่ถูกใจ ราคาที่ใช่ ทำเลที่ชอบนะคะ แค่นี้คุณก็จะไม่ถูกโกงในการซื้อบ้านมือสองแล้วล่ะค่ะ